เอาครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง มหาเฮงพาม่วนพร้อมครับผม อ่าสวัสดีวันนี้ เดินทางมาครับผม ตามปู่ป่าช้า ห้าศูนย์เจ็ด เนาะงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง อ่างวดนี้ อ่าผีผู้เฒ่ามาให้ต้องงวดแล้วพี่น้องปูกะขึ้นกระดานแล้ว แต่ว่ามื้อนี้จะมาย้ำให้ เนาะว่า ปูจะเน้นตัวใดให้ ที่สำคัญอย่าพลาดครับผมติดตามไปพร้อมๆกัน สำเร็จอ่างวดนี้สำหรับอ่ารัฐบาลไทย ประจำวันที่ สิบหก ธันวาครับผมรอติดตาม ไปพร้อมๆกันครับ ครับผมเนาะ
ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
พวดน่ะป้าคือหลายอันแต่
ครับนมัสการครับปู่
เออ
อ่าสาธุสาธุ
ครับผม ครับผม
อ่า
อืม
เอาพี่น้องเนาะ
ครับผม
มาตามแนวทาง
มาตามแนวทางของปู่อีกเช่นเคยครับเอฟ
เอ่อนำ นำกันครับ
ซี ครับ ฟันธง
อ่า
ฟันธง
แต่บ่หันหอบโค้งสุดท้าย
อ่า
โค้งสุดท้ายก็ยังโทษก็ได้หรอก
ครับ
ก็ยังงันนอนคิดว่าได้ตกอยู่พี่น้อง
ครับอืม
ปูหันหลัง
ปู่หันหลังใส่
ถอยหลังขึ้นผู้
นอนเออนอนคิดไว้เด้อ
เออ
เออถอยหลังขึ้นผู้
เนี่ยยังคิดว่าหันตกอยู่ว่าถอยหลังขึ้นผู้นี่
คิดไว้คิดไว้
หันหน้าเข้าหากัน
เออ
หันหน้าเข้าหากัน
เออ
อืม
ไม่จำอีกไปปูหรือว่าจากไหนหลังวันพระมาเนี่ย
นี่ล่ะ
โอ้ยอัน เด็กน้อย
หืม
เอ้า
เด็กน้อยมาว่า ปูเงินเฮียว่าท่าน
เออ
อ้าว
เงินปูเฮียว่าท่าน
ครับ
เอา ก็เรียกว่าเอาเงินเฮียจังได้
อืม
อ๋อจะได้สิ
ก็เลยจกเบิ่งในถุงยาม
ครับ
พอจกในถุงยามเนาะ
ครับ
อืม
เปิดเบิ่งเงินเอ้า เฮียอีหลีตัวละว่าท่าน
โอ้
บาทนี่ก็เลยเด็กน้อยหั่น เงินปูเฮียแม่ว่าท่าน
เงินปู่
อืม
มันเอามาให้เป็นใบห้าร้อยเด้
เฮีย
โอ
อืม้
ใบห้าร้อย
ใบห้าร้อย
โอ้จะเฮียหลายแต่
จักใบปู
ใบเดียว
ใบเดียว
แมน ใบห้าร้อย
ใบหาร้อยใบเดียว เอา มาแล้วครับ เป็นได้ปูมื้อนั้น เด็กน้อยมา เอาเงินมาให้แล้ว เป็นจังไดบัดนี้
บ้านนี้ยังมันเงินมามาฝันอีกผู้เฒ่ามาบ้านนี้
เอา มีทางผู้เฒ่ามีทางเด้อ
เอาเงินมาให้สองเหรียญเหรียญหา
เอา
เอ้า
เอา
แต่ว่าว่างลงพื้น เหรียญหาว่าง บ่ได้ประกบกันเด้อว่างคนละเหรียญ
โอ้ว่างคู่กัน
แม่นว่างคู่กัน
อ๋อ
เหรียญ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 หา
เหรียญหาคู่กันสองเหรียญบ่ค่ะปู่
แม่น สองเหรียญ บ่ได้ว่างเทินกันเด้อว่างเลี้ยงเลี้ยงกันแบบนี้
อื
อ๋อครับผม
ม
อืม ว่างเรียงกันไว้
แม่นเหรียญหา
อืม
อืม เรียงหา
พอดีเด็กน้อยว่าปูเงินเฮีย มันก็ได้จับมาให้
อืม
ครับ
แต่ว่าเป็นใบหาร้อย
อ่า
เออ
เคลื่อนล้วนมาฝันผู้เฒ่ามาเอาเงินเหรียญหามาให้สองเหรียญ
เออ เออ
มาว่างไว้แล้วก็ มันยังสิ
เออว่างไว้พื้น
แม่น
ว่าไงว่าว่างไว้ขี้ดินล่ะปู่
เออว่างไว้เอาว่าท่าน
อืม
อืม
สองเหรียญว่างผัดว่างผัดบ้อนเอาเทิร์นกันดิ
ครับ อืม
ว่างคนละอันกันนะนะ
เออ
เลี้ยงกันไว้นะ
โอ้ย
อืม
ว่างเทินกัน
เออว่างบ่เทินกันว่างคู่กันไว้
อืมว่างบ่เทิร์นว่างคู่กันนะนะ
อืม
อืมโอ้ยว่างคู่กันไว้สิมีหยังเนาะ กันบ่แม่นห้าห้าเนาะ
อืม
อืมคือบ่เป็นห้าห้าศูนย์ก็ได้นี่หยังศูนย์วงกลมเนาะของเรา
เออศูนย์เด้วงกลมนี่
อืม
แต่ว่าเด็กขึ้น
อืม
นั่นเด็กน้อยเอา ว่าเงินปูเหีย
เออ
ห้าร้อย
เออ
เฮียก็สิเฮียลงพื้นพุ่นแหล้ว
เออก็เหียลงพื้นแล้วมันจับ
อ่า
อืมมันจับขึ้นมาให้
เออมันจับขึ้นมาเอาปูว่าซั่นเงินปูเหียว่าซั่น
อืม
อืม
ตัวเดียวกันอีก
เออก็ตัวเดียวกันอีก
อืม
อืม
ขึ้นรุ่นมาผัดผู้เฒ่าเอาเงินเหรียญหามาให้สองเหรียญ
อืม
เลยมาคิดอ้าว
อืมเป็นได้ปู
มันสิบ่แม่นห้าร้อยซะบ่เนาะบาทนี่วะ
โอ้
มันหาหาบ่แต่ว่า
เป็นไปได้
เออคิดบ่ตก
มันคิดบ่ตก
โอ้
โอ้นั่งคิดอยู่นี่บ่ปู่
ให้ก็ปูเฒ่าหันหลังขึ้นพูด
เออให้ก็ผู้เฒ่าหันหลังขึ้นผู้ว่านี่จักสิตีวางเลย
โอ้ต้องวัดปูเอ่อฝันมาจะได้กับปู
ตอนงวดมันฝันผู้เฒ่า
อ่า
จมให้แล้วสูนให้ว่าซั่น
อืม
แล้วหันหลังขึ้นผู้เนาะ
ครับ
ผู้ก็ย่างนำเล่าไปหั่นน่ะ
อืม
แต่ว่ามันหันหน้าใส่กันนะนะ
อ่า
แต่ห่างศูนย์
เออแต่ว่าเราหันศูนย์เด้
อืม
อืม
จมขึ้นไปหั่นน่ะ
เออจมขึ้นไปหั่นน่ะ
ย่างถอยหลังไปเรื่อย
เออย่างถอยหลังขึ้นไปเรื่อย
ปูก็ย่างน้ำไปเรื่อย
ย่างนำไปเรื่อย
อืม
นี่เรามองนึงว่าก็ตีปัญหายากคือกัน แต่ว่าหันขึ้นต้นมาหันน่ะมันเด็กน้อย เอาเงินไปห้าร้อยมาให้
อืม
ว่าปูเงินปูเฮียว่าซั่นเอาไปห้าร้อยมาให้
ครับ
ปูเลยจับเอา
ครับ
อย่างนี้ขึ้นต่อมาอีกผู้เฒ่า เอาเงินเหรียญหามาอีกสองเหรียญบาท
ครับผม
อ้าวมันก็คือคือคล้ายๆกันแต่เนาะบาทนี่
สิเป็นตัวใดเนาะบัดนี้
อืมแต่ว่าตอนเด็ก
โคตรพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
บาทพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วว่าซั่นว่า
แม่นแล้วบ่
เออ
หลายอย่าง
เออโอ้เต็มปูเต็ม
เต็มอีกแล้วที่
เต็มอีก
อยากน้ำไก่พี่น้อง
อย่างน้ำไก่ครับ
ไก่หลาย
บ่ผันบ่เบิ่งปู
โอ้
แม่นแล้วบ่ไก่
อืม
ลืมบ่ได้ไก่
โอ้ย
อ่าปูมีในใจตัวไรบาทนี่หลังจากอันขึ้นกระดานไม่ขึ้นขึ้นกระดาน
เออตัวขึ้นกระดานแม่ปูบัดนี้ตกลงเป็นของไผไทยถือปู
อืม
เมื่อนั้นน่ะ
เมื่อนั้นที่
เออผู้ใดไทยถือบัดนี้
นี่แล้วมันขึ้นกระดานว่ามันนั่นเว้ย
เออ
ขึ้นกระดานตัวนึง
โอ้
โอ้ปูเขาตัวนึงบัด
ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
เออ
ขึ้นขึ้นกระดานหนึ่งศูนย์หกเนาะ
หนึ่งศูนย์หกตัดเจ็ดหนึ่ง
เออตัดเจ็ดหนึ่ง
อ่า
บัดปูว่า
เออ
ศูนย์หกหนึ่ง
เออ
อ่า
เพิ่นจะให้บอกอีกที่
ได้บอกว่า
ตัว
มันตัวเดียวกันนั่นละ
เออก็ตัวเดียวกันแต่ว่ามันกลับกันที่ละ
ครับผม
อืม
แต่บัดนี้ปูคิดว่า
โอ้พี่น้อง
ปูใหญ่ถอยหลังขึ้นปูปูยางน้ำกลนนี่เพิ่นศูนย์อยู่กลางๆนี่แม่นตัวใดปู
ว่ามันเลขเศษหันหน้าใส่กันวะ
หันหน้าใส่กัน
แม่น
หันหน้าใส่กัน
อืม
อ่า ต้องหันหน้าแล้วปูเนาะ
จะ เออเจ้าซื้อเลยหกเจ็ด
เฮ้อ
ตัวเดียว
หันหน้าใส่กันบ่ปู่
มันหันหน้าใส่กันเด้
โอ้ย
ฮะ
หกเจ็ด
หันหน้าใส่กัน
หันหน้าใส่กันหกเจ็ด
แมน เลขเลี่ยงพร้อมเด้
เจ็ด
งวดนี้ เลขอาจจะเลี่ยง
อืม อืม
โอ้แต่ว่าหนึ่งก็คล้ายๆเก็ดดิค่ะปู่
อืมแม่นอยู่ดอกอืม
นั่นแหละ
อืม
หันหน้าใส่กัน
มันมัน มันหันหน้าใส่กันเนาะ
เพิ่มขึ้นมาหกเจ็ดพี่น้องเนาะ
อืม
หกเจ็ด
โอ้มานอนวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งแล้ว
แม่น
อืม
เพราะว่ามัน มันสองขึ้นสองขึ้นสามขึ้น
ครับ
มัน
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้
เรียกว่า
แต่ว่าหกก็อยู่คือเก่าเลยล่ะพี่น้อง
เออ
มันสิบ่มันสิบ่หกเจ็ดซะบ่
อืม
หยอกไก่
อ่า
แต่ว่าเน้นไปที่รางหลายๆเด้อหกเจ็ดเด้อ
โอ้เน้นล่าง
แม่น
สองตัวนี่หกเจ็ดเน้นล่าง
ไล่ไก่
แม่น
อืม
อืม
ไล่ไก่บางที
อืม
ครับ
ไล่อะไรบ้างเนี่ย
พูดมาเองก็ได้
ไล่
เพิ่นไล่ไก่เพิ่นสิจับไก่เอาไปนำนี่
ฮะ
อืม
ไก่ลาเพิ่นนี่
โอ้
เอ้า
เอา
ลูกไส้มานำอีก
เพิ่นสิมาเอาไก่
โอ้
มันสิมาเอาไก่ปู
มาเอาไก่ดิ
เอา
มาเอาติ
โอ้มาหลาย
พี่น้องเอ้ย
บาดนี่โอ้
แนวฉันนอกบาทนี่
น้อง
บักลาจะเป็นจับไก่ปูเด้อลูกเอ้ย
จับรถกันอยากได้
เออ
จับเอาจับเอาปูว่า
เออ
ไปเอาเมื่อ
<laughs> กันอยากได้จับเอารถ
โอ้เพิ่นเพิ่นอยาก
เออ เออ
ไล่ไก่ไก่ย่าน
โอ
โอ้โหเพิ่นเพิ่น
้ ไปหยอกไก่ซะแล้ว
หยอกไก่พี่น้อง
อืม
เออ
กูมาหน่อย
เพิ่นหยอกไก่ดอกธรรมดาดอกครับอืม
ตั้งว่า
อืมไก่ได้ตื่นจากยังไงเลยบาดนี้
เออพุ่นเดี๋ยวนี้ก็เป็นทั้งพุ่น
เออ
อืม
ไล่ไก่จับไก่บ่
โอ
อืม้
เพิ่นเอาไก่ไป
ไก่มันเลยบิน
เออ
ไก่มันเลยบินมาหาปู่ติ
เออ
อ่าเพิ่นบินมาขึ้นง่ายควานพุ่นเลยบาดนี้
เออครับผม
<laughs>
จับปูจับไก่
ยังว่าโอ้ย
เอาไก่
เลข
<laughs>
นั่น
อืม
เอาไก่ไปเลย
ยังว่ามื้อแลงนี่ก็สิ
อืม
ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
มื้อนี้ก็วันโกนบ่
ครับผม
ครับ
อื่นก็วันศีล
อืม
ก็มานอนอยู่นี่ตลอดเด้อ
เหมือน เออ
ไปไปไปลูกไป
มานอน
โอ้
มานอน
เออ
ปูก็เลยว่าให้เน้นถ้าเน้นก็อาจจะเรียกหันหน้าเข้าหากัน
แม่น
อืม
อาจจะหกเจ็ด
เออ แต่ว่าลางเด้อ
เน้นล่าง
เออเน้นลาง
สองตัวเน้นล่าง ตัวศูนย์นี่มาบังบ่ปู
ตัวศูนย์นี่อาจจะมาบังว่ะ
อืม
โอ้เพิ่นสูนแห้งซื่อๆ
อืม
อืมเป็นศูนย์ซื่อๆนะ
หกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
อือ อ่าแล้วเงินเหรียญหาเดี๋ยวปูปูเตี้ย
นี่ละเงินเหรียญห้าก็
ปูเจ
ซื้อเลยห้าร้อย
อืมห้าศูนย์ศูนย์
แต่ว่ามันผลออกอันนั้นไปแล้วดิล่ะ
ฮะ
อืม
บอกแกงแบบปู
ออกอันนั้นเมื่อวานนี่
โอ
อืม
ห้าร้อย
้
ครับ
ขนมจีนไปแล้ว
โอ้
ขนมไทยขนมเตือนไปแล้ว
เออ
โอ
ออกน้มจีนไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เอ้า
โอ้ก็คือ
จะไปถือปูอีกเด้อ
มางวันนี้ก็คือจะจะเน้น
อืม อืม
หกเจ็ด
หก
แม่นหกเจ็ด
หกเจ็ดตัวหันหน้าเข้าหากัน
อืม
ครับอืม
หกเจ็ด
อืม
หันหน้าก็หากันเด้
ค่ะ
อืม
เลขที่หันหน้าก็หากันเบิ่งดีแล้ว แต่ว่าถึงสิเป็นเรียกเลี่ยงนะ
อืม อืม
เรื่องแบบไหนปัว
เรียกพี่กับน้องพร้อม หันหน้าก็หากัน แต่ว่าเป็นพี่กับน้อง
อ๋อครับผม
หกเจ็ด
เลขเลี่ยง
อืม
พี่น้อง
แม่นต้องสังเกตดีรถตัวใดมันเป็นตัวเลี่ยงนะตัวเลี่ยงที่มันหัน
อืม
สามตัวนี่ห้าร้อยว่าติปู
หน้าใส่กัน แม่นตัว
อ่าห้าร้อย
เขียนจังไงบ่เฮา
ตัวใด พิจารณาเบิ่ง
เขียนเลย
เขียนอีกบ่จานตัวไว้
ตัวใด
เออเออ
ห้าร้อย
ตัวใดที่มันเลี่ยง มันหันหน้าใส่กัน เขียนเบิ่ง
เขียนห้าร้อยลองมือกดปู
เอา
อืมเอาหาร้อยต้องน้ำเมืองครับอีซี่ครับ
ห้าร้อย
เออหาอะไรจริง
ยังว่างหลายอยู่กระดาษ
เออ
รอบนี้เหลือหลายปู
อาจจะเป็นบน
รอบนี้อะไรเพราะวันบ่มี
อาจจะเป็นบน
เออ
มันจังได
มันตัวเดียวกัน
ช้ากว่า
มันก็เป็นได้เบิดเนาะ
เป็นได้เบิดเพราะว่า
โอ
เพราะว่ามัน
้
มันอยู่ขี้ดินแล้วบัดนี้เด็กน้อยมัน
เออ เออ
เอาปูว่าซั่นก็เลยหยิบเอาซะดิ
ครับอืมเอาอีกสี่
เอาพ่อไว้ไปซื้อ
เออ
ไก่ให้น้องเพิ่นเด้อ
เออจะได้ซื้อไก่ให้น้องเพิ่น
จะไม่อยากได้ไก่ปูดิบ่เศร้าจักเที่ยได้บาดนี้
เออ
เศร้าจักเทีย
เออ
เออ
เนี่ย
เออเพิ่นอยากได้ไก่เด้
ไล่ไก่อะ
อืม
สิไปซื้อไปยังไงล่ะลูกเต็มห้องเฮาอยู่ห้องเฮาน้อยๆนึงแม่
ซุ่ม ซุ่มซุ่มอยู่นี่คือบ่อยากได้ซั่น
เออ
อืม
ซุมอยู่นี่มันเห็นทุกมื้ออยู่ปู่
เออ
โอ
อื้
ก็เลยเป็น
ม
ไล่ไก่ไก่ไก่
ที่มาของหก
ครับ
ของรถ
เจ็ดได้อพี่น้องเด้อ
เออ
อ่า
มันได้บ่บ่ยอม
หกเจ็ด
หกเจ็ดกับห้าร้อย
ลงมาเลย
แล้วก็
มา
อืม
ตัวใดที่มันหันหน้าใส่กัน
อืมครับผม
แต่ว่าหกสามมันก็บ่พี่บ่พี่น้อง
อ่า
อ๋อ
หกสามมันบ่เป็นเลขพี่น้องนะ
โอ
ครับ
้
หกสามก็หันหน้าใส่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะให้ลง
อืม
อันนี้กัน
อืมพาไปเสียแม่พาไปแล้ว
อืมอืมอืม
อืมไปพาไปแล้ว
ไปน้ำแม่เด้อลูกไปอืม
อืม โอ้
เอาครับ เอฟ ซี ครับ
แล้วก็
อืม
ตัวใดอีกเนาะ
อ่าพิจารณาเบิ่งเอาไว้พี่น้องเด้อฝากตอนไปพี่น้อง
ที่มันหันหน้าใส่กัน
เอฟ ซี ครับ